อ่าบรรยากาศมาฝากนะทุกคนมางานดองงานแต่งเดี๋ยวฟ้าทุกคนไปเบิ่ง วิธีรับเคย เคยมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศในงาน เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในกันนะ อันนี้คือการวิธีเอาเคยเข้าบ้านต้อนรับเคยเนาะพี่น้อง มันก็จะมีเอาเคยมาลัดกัน ไอ้ ประตู ก่อนสิผ่านด้านประตูก่อน ไปหาลูกสาวหาอัน เจ้าสาวเนาะทุกคน นี่เคยน้อง อันนี้เป็นฮีตของประเพณีของเพิ่นเนาะทุกทุกคนเคยเข้ามาต้องต้อนรับ มี เหล้ายาปลาปิ้ง แค่นับเคย บรรยากาศ อันนี้คือบ้านเจ้าสาวเนาะทุกคน เคยนำหนา
เอาตอนนี้ บรรดาเคยเคยก็เริ่มทยอยทยอยเข้าสู่ พิธีประเสริฐสุขละนะแต่ถือว่าบรรดาความสุข ต่างบ้านต่างเมือง
อันนี้เป็นบรรยากาศ
ตอนแปลงเวลานี้ นะก็เสียตั้งเวลานะ
มา เคยเข้ามา
ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงสามนาทีเนาะเราเวลาก็ พักนะ ลูกเคยมาแล้ว มา ลูกเคยมาแล้ว
เดี๋ยว ถ่าย
โอ้เสียงนี่จะเป็นห้างเสียบรอดนะ เอาก็จะมาพอดีวันนี้จะได้ขออนุญาตพักกันแล้วกันเนาะอ่าประมาณ สิบนาทีหรือว่า ครึ่งชั่วโมงพอละนอกกันสั้นได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอาส่งเที่ยง เอาตอนนี้ก็ยกทางกันแล้วกันเด้อเนาะ
มือคีย์บอร์ดนะทุกคน
เอาปักส่วนที่ยังคงคอยแต่ว่าเราถ้าการเกี่ยมมนต์เซอร์นี้ อันนี้ก็ถือว่า จะพักไปอีกประมาณ ชั่วโมงชั่วโมง นะ อันนี้จะบอกขึ้นให้กับท่านเจ้าภาพใหญ่กรีเพิ่นกำลังค้นคว้าต้อนรับ แขกฝ่ายเขยนะ และก็จากเป็นจริงทีมงานลุงและเราสมุนตรีแก้วสมใจฝากต้นให้ฝากมาและในบทเพลงตอนนี้ก็จะก้าวเข้าสู่พิธีแสงความสิ่งสีว่าสี่สุดของร่างกาย
บรรยากาศในงานก็โอนกว่า ทุกคน
ในภายในเมืองเชียงสิบเป็นห้องจากนครนั้นจะเป็นไปด้วยต้นนั้นเป็นการเล็กกันย่อยเราเป็นกันนุ่งอาหารเราส่งสองเก้าโมงเป็นไปห้อ
แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วง ส่งเคยเขาพักขวัญ
สิบโมงสองคนที่เนาะจะเข้า สู่โครงการวัดศรีสุขวัญเนาะฟังพิฟังน้องหลังโครงการลอยข้อลอยข้อเนาะลอยผ่ากระดูกว่าหอดจนถึงในวาระนี้ก็ถือว่า จะได้ ขออนุญาตพักก่อน สิบต่อก็ยังไปเรื่อยแต่จะจะพาว่าเขากันว่าเป็นทางมาจากนี้ เนาะมาเองกันเดียวกันเนาะกับทีมงานเขา เนาะเป็นการพูดคุยเราเนี่ยไอ้พี่หนึ่ง โอเคเนาะเต็มที่เลย ก็จะให้จะได้กันสังเกตท่านยังไว้ว่ากันเนาะในความรับผิดของท่านเจ้าภาพหัวขัดใจทีมงานวงตีแก้วสมใจผู้คนตั้งใจผู้ผู้
แม่นั่น โอ้ยเจ้าภาพใหญ่
มันบ่เมื่อนะเคยโทษ เพราะว่ามาแล้วมาแล้วเขาจะขาดต้นกัน
บ่แถวผมจะกินคือมันกู
เสือ
ไว้พักกิน
เอา
เอาแล้ว
มาสาละวันสี่โมง ออกนะปอง พอดีหกโมง
คะแนนถ้าเขามามันง่าย มันยากแต่ถ้าเตรียมมา
อันนี้เราเพิ่น สูตรควันอยู่เนาะทุกคน
ได้น้ำอยู่นอกเลย
แต่ก็
เอ้ยมาครบแล้วเว้ย
คนก็โอ้ยสอนกันไปสักใหญ่แล้วก็ก้ม
มาไปตัวไปมาโก มูกันมาแล้วมา
เอิ้นคนสู่ควันและก็ให้พ่อ
จับเออว่าเราไปจับ
ตู้ไปตู้สู่ควันก่อนก่อนสิให้แขกบ้าน มาผูกคอต่อแขน เดี๋ยวรอสู่ขวัญสูตรแล้วก่อนเนาะทุกคน
เรื่องไปเออแม่นี่มาจากเออ ตำรวจจะมาไป น่ะ โอ้ย เล่นมาจากเสือเอ้ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ไว้จำนี้ก็เนาะพอกันใหม่คลิปหน้า อาจสิรายงาน คลิปต่อไป